รอนานไหมแกรถติดมากเลยกว่าจะมาถึง
ใครจะไปว่าแกได้ล่ะ ซี อี โอ สาวมาร่วมทานข้าวด้วยทั้งที คนธรรมดาแบบว่าฉันน่ะรอได้
อย่าพูดอย่างนี้สิเป็น ซี อี โอ ใช่ว่าจะเอาเปรียบใครได้อีกอย่างหนึ่งนะพวกแกก็เพื่อนฉันไม่ใช่ลูกน้องซะหน่อย
อืม เฮ้ย นานๆได้เจอกันทียายนุ่นเบี้ยวนัดซะได้
ทำไงได้ล่ะลูกมันยังเล็กจะปลีกตัวมาหาพวกเราไม่ได้หรอกว่าแต่แกกับกันเถอะได้ข่าวว่าย้ายมาอยู่ด้วยกันแล้วไม่ใช่เหรอเมื่อไหร่จะแต่งงานล่ะ
คงไม่ใช่เร็วๆนี้หรอก ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ ยังไม่มีงบจัดงาน
งั้นสั่งอาหารกันไปก่อนนะ ฉันไปเข้าห้องน้ำก่อน
กินอะไรดีอีฟ
เอาเป็ดพะโล้ไหมกันชอบไม่ใช่เหรอ
จำได้ด้วยเหรอว่ากันชอบกินอะไรอ่ะ
ได้สิถึงจะผ่านมานานแล้วแต่ก็ไม่เคยลืมนะ
สั่งอะไรกินกันหรือยัง
อ๋อกำลังจะสั่งอ่ะ รอพึ่งมานี่ไง
อีฟ อีฟ อีฟ
พึ่งเกิดเกิดอะไรขึ้นหรอนะทำไมสภาพเป็นแบบนี้
ฉันทะเลาะกับกันอีกแล้วอ่ะ ฉันไม่ไหวแล้วอ่ะแก มันคงจบจริงๆแล้วแหละ
กันมันทำอะไรแกอีกอะใจเย็นนะเข้าบ้านก่อนมา
ฉันทะเลาะกับกันอ่ะ แล้วก็ไม่อยากอยู่ด้วยกันแล้ว แต่พอฉันออกมา ฉันก็ไม่รู้ว่าฉันจะไปที่ไหน
ไม่ต้องไปไหนหรอกมาอยู่กับฉันนี่แหละฉันเป็นเพื่อนแกนะไม่ปล่อยให้แกไปไหนหรอก
อีฟ อีฟอยู่บ้านไหม
กันต้องมาตามฉันแน่เลยอ่ะอีฟ แกไปบอกเขาทีนะว่าฉันไม่อยากเจอเขาอ่ะ
อีฟ พึ่งอยู่ที่นี่ใช่ไหม พึ่ง จะหนีทำไมอ่ะ กลับมาคุยกันก่อน มาคุยกันให้รู้เรื่อง
พอเหอะกัน พึ่งมันไม่อยากคุยกับแกตอนเนี้ยเดี๋ยวค่อยมาคุยกันวันหลัง
ก็ฉันอยากเคลียร์ให้มันจบอ่ะ อีฟ แต่ฉันอยากปรึกษาเรื่องพึ่งกับแกจริงๆนะ
ค่อยไปคุยกันที่อื่นวันนี้กลับก่อนเถอะ
ขอบคุณนะอีฟที่ยอมออกมา
อืม มีอะไรก็ว่ามาสิ พวกแกมีปัญหาอะไรกัน
จริงๆเราสองคนมีแผนว่าจะแต่งงาน ก็เลยย้ายมาอยู่ด้วยกัน แต่เอาเข้าจริงมันเข้ากันไม่ได้เลยอ่ะ ฉันทำอะไรก็ผิดไปหมด ไหนจะปัญหาเรื่องเงิน ทุกวันเนี้ยก็เดือนชนเดือน
แล้วนี่เป็นแบบนี้มานานแล้วเหรอ หรือแกเพิ่งจะมารู้ตัว
ใจจริงฉันก็อยากเลิกกับพึ่งนะ แต่เป็นเพราะความผูกพันมากกว่า มันเลยเลิกไม่ได้
แกแน่ใจแล้วเหรอ พวกแกคบกันมาตั้งนานนะ
ใจฉันมันเปลี่ยนไปตอนไหนก็ไม่รู้ แต่ฉันแค่ไม่ยอมรับมัน แต่ที่ฉันอยากรู้อ่ะ คือแกยังคิดกับฉันเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่า
แกพูดอะไรของแกเนี่ย
พึ่งมันทำงี้ได้ไงวะ มันก็รู้ว่าแกชอบกันมานานแล้ว มันยังกล้าไปคบกันอีก
เรื่องนี้ไปโทษเพื่อนมันก็ไม่ถูกอ่ะ กันเขาไม่ได้เลือกฉัน ฉันก็แค่คิดไปเองฝ่ายเดียว ต่อไปนี้ก็คงทำได้แค่ทำใจ
ไม่เป็นไรนะแก เดี๋ยวสักวันแกก็จะได้เจอคนที่เป็นของแกจริงๆ
เรื่องมันนานมาแล้วอ่ะฉัน
ฉันรู้ว่าแกยังเหมือนเดิม
อีฟ แกจะไปทำงานแล้วเหรอ
อืม ใช่ แล้วนี่ทำกับข้าวอีกแล้วเหรอกินหอมเชียว ไม่ให้ป้าพาเขาทำเรา
ฉันอยู่บ้านแกก็ต้องช่วยทำนู่นทำนี่สิ ฉันจะจ่ายค่าเช่าให้แกก็บอกไม่เอาเงิน
กับเพื่อนจะคิดได้ยังไง แล้วงานพวกนี้แกไม่ต้องทำหรอกนะ ให้แม่บ้านเขาทำ
เรื่องเข้าครัวให้ฉันทำเถอะ แกยังชอบฝีมือทำกับข้าวของฉันเลย
อืม ก็แกทำอร่อยอ่ะ
แกอยากกินอะไรเป็นพิเศษไหมเดี๋ยวฉันทำไว้ให้
เอ่อ วันนี้ฉันคงไม่กลับมากินข้าวด้วยนะ
อ้าว ทำไมอ่ะ ติดงานเหรอ
พ่อกับแม่ฉันชวนไปกินข้าวข้างนอกอ่ะ
อ๋อ โอเค ไม่เป็นไรงั้นไว้วันหลังก็ได้
ฉันไปก่อนนะ
อร่อยนะเนี่ย มีโปรซื้อสองแถมหนึ่งด้วย เดี๋ยวกดสั่งเพิ่มดีกว่า อ้าว กลับมาแล้วเหรอ เป็นไงบ้าง
ก็ปกติอะวิ่งไล่กับหลานจนเหนื่อยเลย
อีฟ ฉันว่าฉันจะย้ายไปอยู่กับแม่ที่ต่างจังหวัดดีไหมอ่ะ มันน่าจะช่วยลดค่าใช้จ่ายได้เยอะเลย
แกคิดดีแล้วเหรอพึ่ง
ฉันคิดว่าฉันควรไปอ่ะ อีกอย่างนะ ตั้งแต่ฉันทะเลาะกันวันนั้น กันเขาไม่ติดต่อกลับมาหาฉันอีกเลย ฉันว่าเราสองคนน่าจะเข้ากันไม่ได้จริงๆอ่ะ
อืม ถ้าแกตัดสินใจจะไปอยู่ก็บอกฉันแล้วกันนะ ฉันเคารพการตัดสินใจของแก
ขอบใจแกมากเลยนะ ที่คอยช่วยเหลือฉันมาตลอด
อ้าวคุณพึ่งจะไปไหนคะ
จะไปเก็บของที่บ้านแฟนเก่านะคะ พอดีว่าของส่วนตัวมันเยอะ
ให้ป้าโทรบอกคุณอีฟไหมคะ ให้คุณอีฟไปเป็นเพื่อน เผื่อจะเกิดอะไรขึ้น
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เกรงใจอีฟเขาเปล่าๆ อีกอย่างกันไม่น่ากล้าทำอะไร แค่ไปเก็บของแล้วก็กลับมาค่ะ
เอางั้นเหรอคะ
ค่ะ ไปก่อนนะคะ
บอกฉันมาให้หมด เรื่องหนี้สินที่ว่ามันเยอะขนาดไหน
เยอะจนไม่รู้จะหาทางออกยังไงแล้วอ่ะ การเอาบ้านไปจำนองแล้ว ไม่รู้ว่าจะโดนยึดเมื่อไหร่
กันทะเลาะกับพึ่งเพราะเรื่องพวกนี้ใช่ไหม
ใช่ พอฉันไม่มีเงิน ฉันก็เครียดเหมือนจะบ้าเลย แล้วพึ่งก็แต่บ่นว่าดูแลไม่ดีเหมือนคนอื่น
ฉันไม่สนหรอกนะว่ากันจะมีหรือไม่มีอะไรอะ ถ้าคิดจะคบกับฉันจริงๆ ฉันไม่มีทางปล่อยให้คนที่ฉันรักต้องจมอยู่ในกองหนี้สินหรอก
อีฟดีกับกันมากจริงๆอ่ะ
นี่ทำบ้าอะไรอ่ะ กันที่เพิ่งติดต่อไม่ได้เพราะมัวแต่ซ่อนชูไว้ที่นี่ใช่ไหม
พึ่ง ใจเย็นก่อนนะ เรื่องนี้อีฟเขาไม่ผิด
เข้าข้างกันขึ้นมาเลยเหรอ อีฟแกตั้งใจจะเสียบอยู่แล้วใช่ไหม อย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะว่าแกเคยชอบกันมากแค่ไหนอ่ะ
ใช่ ฉันชอบกันมานานแล้วแกก็รู้ แล้วแกก็เลือกที่จะคบกับเขา ฉันก็หลีกทางให้แกแล้วไง แต่ตอนนี้แกรักษาเขาไว้ไม่ได้เอง แล้วแกจะมาโทษฉันได้ยังไงอะ
กันแกมันเป็นผู้ชายเฮงซวยอ่ะ พอรู้ว่าอีฟรวยกว่าก็รีบตะครุบเลยนะ เงินเนี่ยมันทำให้คนตาบอดได้จริงๆ พวกแกสองคนจำสิ่งที่ทำกับฉันไว้เลยนะ
อย่าไปฟังที่พึ่งพูดเลย
อีฟฉันว่าแกทำไม่ถูกว่ะพึ่งกับกันเขายังไม่ได้เลิกกันจริงๆนะ ฉันเข้าใจว่าเมื่อก่อนพึ่งเคยตัดหน้าแย่งกันมาจากแกแต่เรื่องมันก็นานมาแล้วนะ
แล้วแกจะให้ฉันทำยังไงอะให้ทนเห็นกันอยู่แบบไม่มีความสุขเหรอ ฉันรักเขามาตลอด ฉันก็แค่อยากเห็นเขามีความสุขแค่นั้นเองอะ
แต่วิธีของแกมัน
สิ่งที่ฉันทำอะ คนอื่นอาจจะมองว่าผิด แต่ฉันไม่แคร์สายตาคนอื่น ฉันแคร์แค่กันคนเดียว แค่เขามีความสุขฉันก็มีความสุขแล้ว
โอ้ยฉันไม่รู้จะเข้าข้างใครเลยดีนะที่เพิ่งกลับไปอยู่ต่างจังหวัดไม่งั้นนะไม่รู้ว่าพวกแกสองคนจะมองหน้ากันยังไง
แกตอบพ่อมาสิ ว่าแกยัดตำแหน่งผู้จัดการสาขาให้กับแฟนแกจริงเหรอ
หนูไม่ได้ยัดค่ะพ่อ แค่เห็นว่าตำแหน่งผู้จัดการสาขาเขาเพิ่งลาออกไป เลยอยากให้กันเขาลองทำดู
ตำแหน่งนี้เขาลองกันได้ที่ไหน เขาลือกันทั่วบริษัทว่า ซี อี โอ ใช้เส้นให้แฟน แกไม่สนใจคำพูดของคนอื่นเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ หนูไม่สนใจ
แกไม่สนใจไม่ได้มันเป็นภาพลักษณ์ของบริษัท แกทำแบบนี้มันจะน่าเชื่อถือได้ยังไง ก่อนหน้านี้แกให้บ้านให้รถหรือบัตรเครดิตฉันไม่เคยว่าแกเลยนะ แต่เรื่องนี้มันเกี่ยวพันถึงบริษัท
หนูเชื่อว่าเขาทำได้ค่ะ แล้วหนูก็อยากให้เขาอยู่ในสายตาของหนูด้วย
ถ้าเกิดปัญหาขึ้นมาแกต้องรับผิดชอบ